ผีลองดี หลวงปู่ดู่ วัดสะแก ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ดู่เดินทางไปเรียนวิชาทำธงที่วัดตะเข็ง จังหวัดสระบุรี เพราะหลวงปู่แด่เป็นผู้สั่งให้ไปเรียน เมื่อไปถึงหลวงปู่ที่วัดท่านบอกว่า หลวงปู่ ผมแก่แล้วตาไม่ค่อยดี นิมนต์กลับไปเรียนกับอาจารย์แด่ท่านเถิด คุณผ่านมาตรงช่องเขา มีใครเขาหยอกคุณหรือเปล่า หลวงปู่ดู่มีครับ แต่ไม่เป็นไร หลวงปู่ขากลับไปเถอะไม่มีอะไร หลวงปู่ดู่เล่าให้ฟังว่า เดินไประหว่างช่องเขามีคนปาก้อนหินลงมาก้อนเบ้อเร่อ ถูกข้าคงตาย แต่ข้าไม่กลัว มีคนเขาเดินผ่านมาทางนี้ ผีพวกนี้มันปาแกล้งลงมา ขากลับก็ไม่มีอะไรจริงๆ ตกลงไม่ได้เรียนต้องกลับมาหาอาจารย์แด่ การเสกพระของหลวงปู่นั้นยากที่จะมีใครรู้จริงว่าท่านใช้คาถาใด เพราะเวลาท่านเสกก็เห็นท่านนั่งเข้าที่สงบนิ่ง ดูว่ามุ่งใช้จิตที่ทรงฌาน อธิษฐานจิตมากกว่าเรื่องของการบริกรรมคาถาใดๆ เพราะจิตที่ได้แล้วก็คงไม่ต้องอาศัยการบริกรรมช่วย เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวรับรองหลวงปู่เกษมเขมโกว่าแค่ยกถาดบรรจุพระเครื่องผ่านหน้าหลวงปู่เกษม พระในถาดก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมานั่งปรกนานๆ พูดถึงการใช้คาถากำกับการอธิษฐานพระนั้น หลวงปู่ศรีวัดสแก นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการตรวจเช็คว่าพระเครื่องนั้นๆ ครูบาอาจารย์ผู้อธิษฐานใช้คาถาใดกำกับอธิษฐาน หลวงน้าสายหยุดเล่าให้ฟังว่าเวลาลูกศิษย์หลวงปู่ศรีนำพระเครื่องครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาให้หลวงปู่ศรีพิจารณา ท่านนำมากำดูแล้วไม่นานท่านก็จะสามารถตอบได้ว่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้นใช้คาถาใดกำกับ แต่และแล้วหลวงปู่ศรีก็มาสะดุดกับวัตถุมงคลของพ่อท่านคล้ายที่อยู่ทางใต้ หลวงปู่ศรีเอาพระของท่านพ่อคล้ายมากำอยู่หลายวันก็ยังไม่อาจทราบได้ ท่านรู้สึกแปลกใจมากและยังไม่สามารถพบคำตอบได้ จนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็ได้คำตอบที่คลายความสงสัย นั่นก็คือพระของพ่อท่านคล้ายนั้นมิได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคาถาใดๆเลย หากแต่ศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านพูดว่าขอให้ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นเอง โดยไม่ต้องใช้คาถาใดๆเลย สมแล้วที่ผู้คนพากันยกย่องท่านว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ สำหรับหลวงปู่ดู่ดูเหมือนท่านจะมุ่งที่พลังสมาธิจิตเป็นสำคัญ เรียกว่ายังจิตของผู้เสกให้เข้าถึงฌานอันละเอียดก่อน แล้วจึงค่อยอธิษฐาน อย่างไรก็ดีหลวงปู่ท่านก็กล่าวยกย่องว่า ทุกๆคาถาไม่ว่า7ตำนาน 12 ตำนาน ล้วนแต่ดีๆทั้งนั้น สามารถนำมาใช้ได้ทุกๆบททีเดียว ก่อนที่ท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายจะถวายของแก่พระภิกษุ มักจะมีการอธิษฐานหรือที่เรียกว่าจบของบางคนจบนานบางคนจบช้า หลวงปู่ท่านให้ข้อคิดว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัดมักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมา จะหาสมาธิมาจากไหน เราจะทำอะไรก็ตาม อธิษฐานไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้าเสียเวลาคนอื่นเขาอีกด้วย บางคนก็ขอไม่รู้จบ ให้ตัวเองไม่พอ ให้ลูกให้หลาน จิตเลยส่ายหาบุญไม่ได้ การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนหลวงปู่ว่า ควรอธิษฐานอย่างไร หลวงปู่ตอบว่า อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นบาลีก็ว่า สุทินนังวัตเม ทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานะ ปัจจะโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ต้องพบกับความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้ว มักจะมีการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ต้องวิ่งหากันให้วุ่นวาย หลวงปู่บอกว่าใช้น้ำจิตน้ำใจของเรากรวดก็ได้ เขาเรียกกรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องราวการกรวดเปียกเขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้เปรตญาติพี่น้องที่มาร้องขอบุญจากท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้เลยทูลถามพระพุทธเจ้าที่เขาเรียกว่า ทุสนโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงปู่ท่านตอบเพื่อให้คลายกังวลสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำเช่น คนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงาน ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านแนะนำว่า ข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ ขอให้ติดตัวข้าพเจ้าตลอดไป ในชาตินี้และชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัวเวลามีพิธีอะไร อย่างเช่น เวลาเข้าปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้น การสำรวมกายวาจาใจจึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์ เพราะบ่อยครั้งที่ขณะพระให้ศีลหรือให้พร ญาติโยมบางคนก็เริ่มคุยแข่งกับพระ เสียงโยมเมื่อรวมกันดังกว่าเสียงพระเสียอีก ตนเองไม่ได้บุญยังไม่พอ แต่กลับไปสร้างความรำคาญให้ผู้อื่น เรียกว่าการขัดบุญที่ผู้อื่นพึงได้รับ หลวงปู่เคยพูดว่าระวังให้ดี เดี๋ยวจะเกิดเป็นตะเข้ขวางคลอง